ว้าว my god นะ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เจอกับผมนะครับดีเจรินกินไม่เลือกครับผมวันนี้ก็ นะฮะน้ำพริกปลาทูครับผมสดๆหมดครับซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้นะครับแล้วก็นะฮะมีสะเดาด้วยครับนี่สะเดาครับสะเดาตะสุย ก็นะฮะ วันนี้ก็ยังบาทจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะพริกกับเมียนบาทนี่สะเดาบาทตรอบบาท <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เมียน ตะเซาะอาจจะเป็นตะเซาะนะฮะ ចឹងគឺអូថ្ងៃនេះគឺចងាញ់មើលទៅហើយបាត់ចងាញ់បាត់នេះសម្រាប់បងប្អូនណាដែលថាមិនទឿនបានណែហូបបាយពេលល្ងាចក៏មកមកហូបជាមួយនឹងណាฮะดิเจรินกินไม่เลือกวันนี้กินกินได้ทุกอย่างครับ นะฮะก็ฝากให้ พ่อแม่พี่น้องตัวออกเนี่ยได้บ้านចង់មកហូបជាមួយនឹងខ្ញុំបាទนะฮะនៅអានេះក៏មានបាយទំនើប បាទនេះក៏ស្រុកខ្មែរយើងហៅកង្កត់បាយបាយទំនើប ស្រុកថៃខៅข้าวเหนียวนะข้าวเหนียว ตีโมเดลประมาทได้นะฮะก็กันก็จะไงเมื่อบัตรก็พญาจูนตราบัตรบองจูนี่พ่อบัตรโนคังดีเจทาบัตรโนคังจังหวัดสเรนนะฮะก็กันก็สมบัตรประดาให้นี่ออกให้บัตรคือตอนนี้จุนตัดจะไงบัตรกันนะก็นี่คือเยชแนลทำไมบัตรสำหรับបងប្អូនដែលយើងដែលនៅខាងខ្មែរក៏ បាទសូមជួយបាទចុច subscribe នេះមួយផងបាទនេះ สะเดาสดๆพ่อแม่พี่น้องคือสะเดาสดๆบัดคือบัดដាក់ទឹកទេបាទគឺสะเดาสดๆតែម្ដងបាទថ្ងៃនេះក៏នេះមានសាច់មិនចៀនមិនអាំង ក៏ក្មួយខាត់ពេលវេលាយូរបងប្អូនតនីជូននេះដល់គ្នាបាទអឺនេះចងាញ់តំណងនេះដល់គ្នាបាទចាំមើលមិត្តវិជារិនបាទគិនមិនលឿកស្ដីក៏គិនដែរបាទនេះដល់គ្នាបាទថ្ងៃនេះគឺ បាទក៏ channel នេះ channel ថ្មីនេះដល់គ្នាបាទខ្ញុំនឹងមកធ្វើបាទនឹងការ បាទស៊ីបាទមហូបបាទស៊ីគ្រប់មុខបាទស្ដីក៏ស៊ីដែរបាទ ก็กินทุกอย่างครับกินทุกอย่างครับอะไรก็ผมกินได้นะครับ นอกจากกำแพงวัดที่กินไม่ได้ <laughs> โอเคครับก็มาครับเป็นรีวิวนี่เราให้บัตรงั้นนะยิงจับ บาทตะเซาะมุ่นมัน อ่าตะเซาะ ว้าวงั้นนะสุประได้บัตรได้ยังสบู่ซาได้บัตรนี่ตอกเฮียบัตรนี่บาทตะเซาะบาท น้ำพริกนี่ตอกเฮีย ว้าว อืม อร่อยครับอร่อยครับ แล้วก็สะเดาเนี่ย สะเดาเนาะเนี่ย ผมชอบขึ้นสะเดาครับ ดาวไอ้เจ้าดิมั้ง บาท ก็ มีอันนี้พองนี่ บาทลวกมือเวียบาทลวกบาทเนี่ยตอกเนี่ย นี่น้ำพริกน้ำพริกปลาทูนะครับพี่น้องน้ำพริกปลาทูครับ ก็ อร่อยครับผม อืม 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 อร่อยครับอร่อยมาก น้ำพริกปลาทูผมไม่เป็นไรเอ้ยแซ่บอีหลีแซ่บแซ่บอร่อยจริงๆอืม อืม ยังไงยังไง ก็ไก่ทอดไก่นี่ชิ้นละห้าบาทครับผมไม่แพงครับไม่แพง กรอบครับกรอบอร่อยครับ แล้วก็ใส่ไปด้วยนะครับ อืมสะเดาอย่าลืมนะครับสะเดาครับ <laughs> ก็ประดามตรอบองปูนยืนข้ามอเมริกบาททางอิตาลีบาทสดไทยบางบางคือการสดไทย ก็ สดายนี่ออกเห็นสดายบาทการน่าจะยังโฮบเฮ้ยยังบาทอัดคลิปตุจานุสาวรีวิสดายจัง บาทหมูอัดคลิปจมูนึงบาทดีเจรินกินไม่เลือกบาท อืม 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 งั้น ก็สะเดาครับสะเดา อืม สะเดาคือ สำหรับបងប្អូនដែលមិនចេះហូបណែល្វីងបាទអធិស្ឋានបាទគឺល្វីងខ្លាំង តែវាសុខភាពដល់រាងកាយរបស់យើងបាទគឺវាល្អនេះអ្នកនរគ្នានេះខ្ញុំខ្ញុំហូបសុទ្ធសុទ្ធម្ដង ហើយមិនមានសណ្ដែកទេអ្នកនរគ្នាបាទគឺខ្ញុំចូលចិត្តហូបរបស់បែបពិតពិតបាទនេះយើងដាក់មាត់មូគឺល្វីងតែវាផ្អែមអ្នកនរគ្នា អឺ មកទេ អឺ อันนี้ก็สเน่ สเน่เนี่ยฮะ อืม ก็ชอบ อืมแต่ปีเด็กอันนี้เนาะ ตรงนั้นนะโอ้โห อืม กรอบกรอบ อันนี้ได้ยินสเดย์ที่บางบนอัดเกลือได้ติ่งตลาดโมมไหมแบบไปซื้อไปซื้อจากตลาดมาเมื่อกี้ครับผม แล้วก็ หยัดไปครับหยัดไป นะครับ ก็ขออภัยนะครับคนไทยทุกคนนะครับที่ ใหญ่อ๋อ <laughs> พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ว่า อยากให้คนไทยรู้ว่าเราก็ อะไรกับเรากินได้นะครับเห็น เพื่อนๆเขาถ่ายคลิปเยอะแยะผมเลยอยากถ่ายคลิปเหมือนเขาบ้างนะครับ ว่าผมก็กินเป็นเหมือนกันครับ อืม อืม อร่อย เอาเนื้อไปเถอะเนอะ อืม อืมอร่อย ก็ สเน่ อืม อืม โอ้น้ำพริกปลาทูนี่อร่อยมากเลยครับเผ็ด อืม ไก่ โครงไก่ อืมอร่อยครับ ก็ อันนี้คือเจีย มโหเป็นละงี้เราเนี่ยเป็นละงี้ ก็อาเจียใส่ดอกบองๆแต่คุณปู่เธอกามเตือนวันหกบายก็มาโมมวยดีเจมามา อืม อืม สะเดา อ๋อครับ โอ้ เอาเนื้อคำอยู่ คำน้องๆเหรอ สดสดปืนเรื่องสดสด อืมอืม อร่อยจริงอร่อยมาก อืม อืม ดูหัวนี่เรากินน้ำพริกก่อนนะครับผม วันนี้เราเราจะไปกินข้างนอกแต่ว่ามันมืดแล้วครับผมก็เลยมากินอยู่ที่บ้านครับผม แล้วก็นี่ผักข้างหลังด้วยอืม อืม อืมอร่อยจริง สะเดา สะเดาสดสด เพิ่งไปเก็บมามาจากต้นเมื่อกี้เนอะ <laughs> พี่น้องแล้วก็ บางคนเขาจะไป จมน้ำร้อนๆแล้วก็ มากินแต่ว่าผมไม่ต้องก็ได้ครับเพราะว่าผมไม่แพ้สะเดาครับผมกินได้ครับผมก็เลยโอ้ไม่ต้องหรอกผมกินสดๆดีกว่าธรรมชาติดีครับ อืมก็หมดแล้วผมเนี่ยผักเยอะแยะผักผัก มาลวกมาลวก มาลวกสะเดา นี่ดักยังดักเนี่ย เอ่อน้ำพริกอันนี้พริกปลาทูครับ อร่อยครับ อืม อืม มันเส้นเส้น อืม อืม อร่อยมากครับ ก็ จองเอาเนี่ยเอาเนี่ย สะซีดำย้อมโอ้สอเจียสไลด์ว่าโปด้วย สอสไลด์ฮาซี่นะ จะงานอย่างบนจะงานนะ อืม อืม อร่อยจริง อะไรอีกกะปิ อันนี้กะปิ เพาะ สวยเงา หมู เนี่ยเอาเนี่ยหมู เนี่ยเอาเนี่ยมือสดๆเลยวิ่งออกมาจานแล้วเองมันเนี่ยดับหมูดับหมูดับเจ้า อืม เหมือน เหมือน อืม อืมจากนั้นนะไปเอาปูเลยจากนั้นจะนำ อืม อืม แซ่บ แซ่บไปหลี อืม ก็ขออภัยนะครับผม คุณที่ไม่ได้กินก็เอาไปลองกินดูได้ครับตำพริก ไปซื้อจากตลาดมาครับไม่แพงครับ สามสิบบาท อืมไปเปียร้อย ไปเปียอย่างซ้อมจากมือนึง จีโอนี่อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะต้นอะไรไม่รู้อ่ะภาษาไทย แต่ว่าภาษากัมพูชาเขาเรียกว่า เอ่อ จีสละเวง เนี่ย เอาเนี่ยจีสละเวง บวกกับปลาเปีย อืมอืม เดา อืมอืม เราไม่ต้องกินเนื้อเยอะครับ พี่น้องเราไม่ต้องกินเนื้อเยอะ เรากินผักอะไรเยอะๆครับจะได้สุขภาพแข็งแรงครับ สะเดาคือ ที่จังหวัดสุรินทร์เขาบอกว่า กินหวานเป็นลมกินขมเป็นยาครับผมก็แปลจากสมัยก็ ซีเอ็มซีระบอเอ็ม ก็จะ กระทาก็จะจอลโก้แต่บาซีระบอจูจู เวียเธอโอยดังกายยังมมูนนะแปลตะกี้นะบอกปุ๊อืม อืม ปัญญามันคือจุดน้ำเป้า เธอมันเจอสมบูรณ์ดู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  อืม ตุซีเอสเนี่ยซีไงนะมันก็ได้มันอ๋อ เนี่ยสเดา อืม ไงนะพูดยังไงนะ อืมสดๆเลย อืม เดี๋ยว เราเจอกันทุกวันครับผม น้ำพริก อืม อืม มีเรื่องของเลย มันเต้นมานี่ไก่ไก่ทอด ไก่ทอดแล้วก็น้ำพริก นี่เดี๋ยวเอาเนี่ยนี่ เดี๋ยวเอาเนี่ยมือมือเมื่อนะ อืม สะเอา อืม อืม ก็ ก็เพื่อช่วยบอกโอ้มาช่วยจดบัตร subscribe เนี่ยมือพร้อมบัตร มาจองคืนดีเจรินกินไม่เลือกครับผม channel นี้ เป็น channel ใหม่ของผมนะครับก็ฝากให้ติดตามด้วยนะครับผม ก็ บ้านๆครับ เรากินแบบบ้านๆครับไม่มีไม่ได้ด้วยอะไรหรอกเราก็กินตามแบบธรรมชาติเอา อืม อืม อืมไปทอด อืม อืม เฮ้ย น้ำพริกอืมเผ็ดอืม อืม ข้าวเหนียว ห้าบาท อืม อืมอร่อย ไก่ อืม มาเลยเนี่ย อืม อืม ก็น้ำพริกหมดแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม อ่ะนี่ ท้าย อืม อืม อ่ะมาแล้ว สำหรับพักพักเก็บพินพรุ่งนี้ต่อ ก็ขอบคุณครับ <coughs> ก็បើសិនជាមានកន្លែងណាដែលខុសឆ្គងក៏ខន្តីអភ័យទោសเด้อបងប្អូនអើយតែអានេះចង់ដេញអុយចង់អុយឃើញអ្នកនរគ្នាថាយើងហូបបានចឹងផ្ដាំអ្នកនរគ្នាថាកុំសោះហូបសាច់ច្រើនពេកហូបបន្លែបានបានច្រើនសុខភាពល្អណាហ៎ចឹងបាទសូមកុំភ្លេចបាទជួយចុច Subscribe អ្នកមួយផងចុចសញ្ញាកណ្ដឹងអ្នកនឹងទទួលបានជាមួយនឹងបាទคลิปใหม่ๆนะครับจากผมดีเจลินกินไม่เลือกครับผม